ยกเลิกแล้วหรือยังคงอยู่นะฮะมันมีแนวทางอย่างไรบ้างเดี๋ยวสักครู่เรามาพบกับวิทยากรรับเชิญของเราครับสักครู่เดียวครับ
3 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด -19 1. ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านพร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตนตรวจ
เรียนเชิญด้านในเลย
เยอะไหมเสียหายเยอะไหม
สอบรายชื่อ วัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่ หากอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง 2. ยื่นหลักฐานแสดงตน
สวัสดีค่ะ
ถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
เดี๋ยวฟังไปแล้วเดี๋ยวผมจะดูจอว่า
ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อในต้นขั้วบัตรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง
ผมบันทึกเทป ได้ได้แต่
รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง
แต่ว่า
3. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้ง
พี่โอเคไหมหนู
สำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน
อาจารย์ขอบคุณมาก
37.5 องศา กกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดย
คือถ้าเหยียบอย่างนี้แกรู้จัก
มอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่แล้วไปที่นั่งพักรอกรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้
เฮ้ย ออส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 เช็ค balance ให้อาจารย์หน่อย
เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองหลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.
พี่โอเคไหม พี่โอเค อาจารย์ผมก็ อาจจะไปด้านในก่อน
ได้
เดี๋ยวก่อน
นิตยสาร
เจ๊คิวอาจารย์
นี่แหละครับที่
ขออนุญาตไปออก
พูด
ได้ไหม
ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องห่วง
พิธีกรขยับออกด้านข้างหน่อยค่ะ
พี่ข้าง
เรื่องราวข่าวสารล้านนา
เก็บสายใหม่นิดนึง
โอ้โต๊ะเลื่อนค่ะโต๊ะเลื่อน
และตาชาวโลก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการนำเสนอเรื่องราวความเป็นล้านนาศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ดีครับดี
เมื่อกี้มันไลฟ์สด
ให้ชาวโลกได้รับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอ
ไลฟ์สดได้เกือบจบแต่สัญญาณ
อ๋อ
ล์กภาคภาษาอังกฤษวางแผง
มันหมด ผม
อ๋อ
ทุกๆ 15 วันทั่วเชียงใหม่
เลยบันทึก เป็นบันทึกเทปไว้
เสียดายมากเลย
และแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์ก
ไลฟ์สดเกือบจบเมื่อกี้
นะฮะ เมื่อกี้มันไม่กี่นาทีเองนะ
085-157-7465 และ
ประมาณ 15 นาที
ทับชายเสื้อเข้าหน่อยได้ไหมคะ
086-117-6179 หรือติดตามเรื่องราวได้ทาง Facebook เชียงใหม่
ข้างขวาค่ะด้านขวาโอเคค่ะ
มีคนรอดูอาจารย์อยู่นะ
ทอล์ก
สินค้าหัตถกรรมฝีมือคนไทย
มันผมไลฟ์สดไม่ได้
สินค้างานฝีมือ
เพราะว่า ไม่มีสัญญาณ
สัญญาณมัน
ความเป็นล้านนาที่ทรงคุณค่าแห่งการอนุรักษ์
เอาแชร์ไหม มีเวลาไหมฮะเอาแชร์ฮะแชร์สัญญาผมก็ได้อาจารย์เอาสัญญาผม
และส่งเสริมให้อยู่คู่คนไทยตราบนิรันดร์
ของผมเต็มนะ สัญญาณ
วิถีคิด
ที่ไลฟ์สดเพราะว่าไม่ได้เพราะอะไรครับ
วิถีไทย งานศิลปะประณีตลำทรงต่างๆ
มันได้เพราะว่ามันขึ้นว่าสัญญาณมันต่ำสัญญาณที่เข้ามาในตึกเนี่ยมันต่ำ
สนใจติดต่อ น้องคีสินค้าหัตถกรรม
ใช่ค่ะถ้าอยู่ในสตูมันสัญญาณเน็ต
อ๋อ
เชียงใหม่
มันจะไม่ค่อยดี
ต่ำ
หมายเลขโทรศัพท์
มันเต็มทีนี้ก็เลยเป็นเทปเดี๋ยวค่อยไปออกคุณก็ดูเยอะเหมือนกัน
ได้ครับได้ครับ
086-205-6869 เฟซบุ๊กน้องคีสินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่
แต่เสียงอาจจะเบา
สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี่
เสียงที่เราคุยกันอาจจะ
พัฒนาการพูด
ยังไงเราต้อง
พัฒนาบุคลิกภาพ
ต้อง
และจัดรายการมืออาชีพ
เปล่งเสียงนิดนึง
085 157 7465
ก็
ประเด็นหลักๆที่จะถามผม
085 120 3087
คือ จากนี้ไปสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็จากนี้ไปแล้วก็ข่าวดีที่ท่านผบ.
เพื่อเป็นกำลังใจ
ทบ.
และไม่พลาด
ได้ประกาศ
ผบ.
ข้อมูลข่าวสาร
ตร.
ผบ.
ล่าสุดจากเรา
ตร.ขอโทษ
รัชตะ
โอเคจริงหรือเปล่า
สมรชินกร
ว่า
ขอฝากทุกท่าน
จริงหรือเปล่าและแนวทางและก็ปัญหาหลักๆที่ผ่านมา
กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม
อาจารย์เจอปัญหาอะไรบ้างที่เป็นปัญหาอยู่ดีกวนใจ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
พี่น้องประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้
ขอบคุณนะครับ
นี่จะมาจากหนองบัวลำพู
ครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับ News and Talk ครับทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับเป็นรายการสดนะครับในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาแน่นอนครับในเรื่องของลิ้นกับฟันเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง และเช่นเดียวกันครับในเรื่องของ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับหน่วยงานภาครัฐ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่แลดูว่าค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชิดกันฮะบางครั้งก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน บางครั้งก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง วันนี้ผมมีตัวแทนนะครับผู้ที่สะท้อนปัญหาและก็รวมไปถึงปัญหาถึงแนวทางแก้ไขปัญหา และก็มีข่าวดีด้วยสำหรับเรื่องราวของแวดวงของคนใช้รถใช้ถนนบนท้องถนน เกี่ยวกับเรื่องของการประกาศจากสำนักงาน ตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีประกาศว่ามีการยกเลิกการตั้งด่านชั่วคราว แนวทางจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านประธานเครือข่ายนักรบด่านเถื่อนครับท่านอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อน ซึ่งตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อันเนี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรนะฮะ
ครับ
เดินทางบินมาจากหนองบัวลำพูเลย
ขับรถมาครับ
ขับรถมานะฮะจริงๆก็จะมาช่วง
ครับ
ดับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าติด
ครับ
ดับหมายความ
ภารกิจด่วน
ติดภารกิจอยู่
ว่าต้องประคอง
นะฮะ
ก็เลยไม่สามารถเดินทางมา
ถ้าไม่ประคอง
นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะฮะเพราะว่าเล็งเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่มันคาบเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนนะครับแล้วก็แลดูว่ามีกระทบกระทั่งกันอยู่
ได้ครับ ครับ ครับ
ใช่แต่ว่าพอตอน
เนืองๆครับอาจารย์ครับพอเราพูดถึงเรื่องของ
นี้ดับไปแล้ว
ปัญหาของบนท้องถนนเนี่ยสิ่งแรกที่เรามักจะพูดถึงนอกจากการตั้งด่านนะรวมไปถึงแนวทางปฏิบัติรวมไปถึงเรื่องของ
ซ่อมแล้วแหละ
ถนนหนทางต่างๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าปัจจัยรวมทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวบทกฎหมายที่
ครับ
จริงๆเขียนไว้ดี
ครับ
แต่ผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำมาใช้นำมาปฏิบัติเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม
ต้องจับ
ตัวบทกฎหมายและการระเบียบ
ครับ
โดยเฉพาะการวางตั้งสิ่งของบนถน
ครับ
นหลวงนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกถ้า
ครับ
อธิบดี กรมทางหลวง
ครับ
นะครับได้ให้ความสำคัญ
อืม
การวางตรงไหนวางได้วางไม่ได้เมื่อปล่อยปละละเลยที่ผ่านมามันก็เลยเห็นภาพว่าไปถนนสายใดสายไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยมักจะมีการตั้งวางสิ่งกีดขวางไว้
อืม อืม
วางไว้ตลอด24ชั่วโมง
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะตั้ง วันมะรืนนี้ก็จะตั้งเพราะไม่รู้จะเก็บทำไม
<laughs> ครับ เพื่อความสะดวกนะฮะเนี่ยสะดวกเขานะฮะแต่มันกีดขวาง
สะดวกเขา แต่จริงๆนะคือมันกีดขวาง
อ๋อฮะ
แล้วก็ไม่มีการสังคายนาไม่มีคนออกมาบอก
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ครับ
สิ่งนี้คุณทำเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพ
อ๋อฮะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการเดินทางแต่เมื่อเดินทางไปแล้วก็ไปพบเจอสิ่งกีดขวาง
ครับครับ
บางวันไม่ได้ตั้งแต่สิ่งนั้นยังกีดขวางอยู่เราก็ต้องคอยหลบเอาอะครับ
ครับ คือถ้าพูด ครับอาจารย์นะถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยถนนเนี่ยผู้ที่ดูแลหรือกำกับดูแลเนี่ยก็คือกรมทางหลวง
อธิบดีกรมทางหลวงคือกรมทางหลวงถูกต้อง
ถูกไหมฮะนั่นคือเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่จะเอาเครื่องกรีดขวางหรือเอาอะไรมาตั้งเนี่ยต้องขออนุญาต
จริงๆอะไม่ต้องขออนุญาต
ครับ
คือมันมีข้อตกลงมันมี MOU กันอยู่ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่การตั้งการวางเนี่ยมันจะต้อง
ครับ ครับ
เป็นกิจลักษณะมันต้องมีกำหนดระยะเวลาเมื่อคุณ
อืม ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วคุณต้องเก็บอะ
อืม ครับ
แต่มันก็ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
มันก็เลยสร้างปัญหาให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
บางทีด่านเองเนี่ยมีหลาย ๆ พื้นที่นะอาจารย์นะด่านเองนั้นกลายเป็นอุปสรรคของเส้นทางนะฮะแล้วก็ทำให้มีการเฉี่ยวชนนะแล้วก็บางทีก็ชนด่านแล้วก็มีเหมือนกัน
ครับ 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 ใช่ครับ
นะฮะอย่างกรณีนี้อาจารย์มองว่าจุดหละหลวมหรือจุดที่ควรจะต้อง บอกถึงลักษณะต่าง ๆ เนี่ยอาจารย์คิดว่าในส่วนของเจ้าที่ของรัฐเองนะฮะทั้งสองส่วนเนี่ยจะต้องทำงานยังไงฮะให้ประชาชนนั้นได้รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งในการใช้ถนนหนทางครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆจริงๆไม่ต้องทำอะไรมากนะเพียงแต่ว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบซึ่งเขาเขียนไว้ว่า
ครับ
ในการตั้งเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ต้องมีกลวยกี่อัน
อืม ครับ
ต้องมีป้ายคำว่าหยุดต้องมีป้ายผู้ควบคุมด่าน
ครับ
เขาเขียนไว้หมด
ชัดเจนนะฮะ
แต่เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาบอกว่า โดนรถชนเมื่อวานนี้ป้ายหลุดไปยังไม่ได้ทำแล้วก็มาตั้งทำไมถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมเนี่ย
อืม ครับครับ
ตัวคุณเองเนี่ยพวกคุณยังไม่พร้อมแต่คุณยังมามีหน้ามาจับชาวบ้าน
ครับ อืม
นะโดยเฉพาะเรื่องการต่อภาษี
ครับ
ประจำปีของรถที่ใช้ในราชการ
ครับ อืม
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการปล่อยปละละเลย
ครับ
นะไม่ใส่ใจ
อืม
นอกจากไม่ใส่ใจแล้วยังเอารถเหล่านั้นเนี่ยมายังมีหน้ามาเอารถเหล่านั้นมาจับชาวบ้านอีกอ่ะ
<laughs> เออ
มันน่าไหมล่ะครับ
ก็เห็นใจนะครับบางทีชาวบ้านที่อาจจะไม่รู้กฎหมายหรือไม่รู้ขั้นตอนระเบียบข้อกฎหมายเนี่ยก็อาจจะก็เลยกลายเป็นผู้ที่ เข้าสู่โอกาสความเข้าใจนั้นน้อยลงนะฮะอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีหน่วยงานที่จะมาชี้แจงนำเรียนแล้วก็สร้างความเข้าใจซึ่งมันอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่บางทีชาวบ้านอาจจะไม่ทราบว่าควรจะไปหาแหล่งข้อมูลอย่างไรยกเว้น
ครับ
Google เนี่ยนะครับอาจารย์มองว่ามันควรจะต้องมีหน่วยในเชิงรุกอย่างไรบ้างครับทั้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็กรมทางหลวงเองครับ
ครับ จริงๆเนี่ย รางวัลส่วนแบ่งค่าปรับอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยจริงๆน่าจะเอามา รณรงค์ในสิ่งเหล่านี้
ครับครับ
นะเอามารณรงค์เรื่องการทำป้ายทำอุปกรณ์ช่วยชีพอุปกรณ์กู้ชีพอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
การประสบภัยบนถนน
เห็นบอกว่ารางวัลนำจับเนี่ยถ้าแบ่งเป็นตัวเลขนะฮะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยก็บอกว่าแบ่งในส่วนของการรางวัลจับคือ 60% และก็ยังมีท้องที่ด้วยนะหมายถึงว่าในพื้นที่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แบ่งออกมาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีตัวเลขที่มากพอที่จะเป็นการที่จะเสริมสร้างความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับว่าไอ้ส่วนแบ่งเนี่ยมันไปไหนฮะ
ส่วนอ้าวมันเข้ากระเป๋าตำรวจดิ มันจะไปไหนมันก็เข้ากระเป๋าตำรวจ
<laughs> ครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยจริงๆอ่ะตอนนี้พวกผมกำลังทำอยู่สิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือไปตรวจสอบณจุดที่คุณตั้งด่าน
ครับ
อย่างที่เทศบาลเนี่ย
อืม
เทศบาลถ้าตั้งที่เทศบาลรายได้มันต้องเข้าเทศบาลปรากฏว่าปล่อยปละละเลย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่นำส่งรายได้ให้แก่เทศบาลให้แก่อบต
ครับ
เหล่านี้คือสิ่งที่พวกเรากำลังจะตรวจสอบอยู่นะกลายเป็นว่ากลุ่มของพวกผมนี่กลายเป็นว่าเป็นคนพาลเป็นคนหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆไม่ใช่
อืมฮึ
พวกเราต้องการสิทธิและเสรีภาพของพวกเรากลับคืนมา
พูดถึงกลุ่มนิดหนึ่งอาจารย์ครับหลายคนอาจจะติดตาม กลุ่มเพจนักรบด่านเถื่อนอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าพอพูดถึงเรื่องของวิธีการหรืออุดมการณ์เนี่ยในช่วงต้นอาจารย์ช่วยพูดถึงแนวทางการทำงานของนักรบด่านเถื่อนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับแล้วก็มันมีประโยชน์มันเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนอย่างไรบ้างครับ
ครับ จริงๆเนี่ยสิ่งที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาของคำว่านักรบด่านเถื่อนจริงๆเราเป็นเพียงประชาชนคนหาเช้ากินค่ำที่ใช้รถใช้ถนนที่
อืม
เดินทางไปไหนก็ประสบพบเจอกับเรื่องด่าน
ครับ ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเหตุเกิดเมื่อประมาณวันที่ 30 กันยายนเมื่อ 2559 เนี่ย
ครับ
ก็ไปประสบเจอด่าน ไม้อัดอยู่ที่อุดรธานี
อ๋อครับผมยังจำ
นั่นแหละจึงเป็นที่มาจริงๆเนี่ย
ผม จำคลิปนั้นได้
เมื่อก่อนใช้ชื่อว่าคัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้อง
อืม
เมื่อคัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้อง ต่อมามัน มีเครือข่ายขยายตัวมากขึ้น
ครับ
เพื่อ เป็นขวัญและกำลังใจ
ครับ
เลยสถาปนาขึ้นมาเลยว่า
ฮะ
นักรบด่านเถื่อน ถ้าด่านที่ถูกต้องสิ่งที่ไหนที่ถูกต้องตามกฎหมายพวกคุณทำได้ทำไปเราไม่เคยไป
<laughs> ครับ ครับ
ละลานในสิ่งที่ถูกต้องแต่เราต้องการสิทธิและเสรีภาพของเรากลับคืนมาในส่วนที่คุณทำแล้วไม่ถูกต้อง
ครับ ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษถูกไหมอาจารย์
ที่ผมมองมันเป็นอย่างนั้นแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขามองเนี่ยไอ้พวกเห็บหมามองโทษนะ
ครับ <laughs> อีกแบบหนึ่งนะฮะ
เห็บหมาเขามองอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขามองว่าพวกผมเนี่ยเป็นคนก่อกวน
ครับ
นี่ต้องขอบคุณท่านผบ.ตร.ที่ให้ความสำคัญเพราะเรื่องนี้นะเราต่อสู้มาตลอดระยะเวลา4
อ๋อ ครับ
ปี
อืม
ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ประสบความสำเร็จในการนำภาพนำคลิปต่างๆเอามาลงผ่านโลกโซเชียล
ครับ อืมครับครับ
ต้องให้ประชาชนคนดูเนี่ยตัดสินว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่
แต่จริงๆมันก็ยังมีข้อห้ามอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เราต้องนำเรียนตรงๆว่าท่านผบตรท่านใหม่ล่าสุดนะท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านก็ออกมาประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกด่านนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้มีการยกเลิกแบบ
ครับ ครับ ครับ
100% หรือว่าเป็นการยกเลิกแบบชั่วคราวหรือเฉพาะจุดอันนั้นก็สุดท้ายแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ เรื่องของ ประชาชน
ครับ
นะฮะคือถ้าให้สิทธิ์เนี่ยหรือออกเป็นกฎหมายให้สิทธิ์กับประชาชนในเรื่องของการก็เรียกฮะใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทอดสดอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเหมือนกันอาจารย์
แต่จริงๆนะครับสิ่งไหนที่กฎหมายไม่ได้ห้ามสิ่งไหนที่กฎหมายไม่ได้ห้ามไม่ได้เขียนว่าเป็นความผิดอันนั้นสามารถกระทำได้
กฎหมายยังห้ามอยู่นะอาจารย์ ครับ
การถ่ายนี่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์
ครับ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
มีเพียงตำรวจโง่ๆบางคนเท่านั้นที่ยังไปใส่ใจกับคำเหล่านั้นเพราะว่ารับไม่ได้ตัวเองอาจจะทำผิดหรือตัวเองอาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากนาย
อืม ครับอืม
แต่จริงๆการถ่ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มันสามารถทำได้
อืม
ผบ.ตร.คนเก่าท่านจักรทิพย์เนี่ยท่านยังบอกเลยว่าสามารถทำได้พวกเราก็ทำแต่ต่อมาเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าสิ่งที่เราทำน่ะ
ครับ อืม
มันอาจจะไปล้ำเส้นของเขาอาจจะมากเกินไป
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องรู้สิทธิ์เราเขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของคือไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ถ้ายอมรับสิ่งนี้ได้ ต้องขอบคุณทางท่านผบ.ตร.
ครับ
สิ่งที่ท่านนำมาผมถือว่าเป็น new normal
หมายถึงว่าท่านใหม่นะฮะ
ไม่ใช่ชีวิตใช่ไม่ใช่
ครับ
ชีวิตใหม่นะ
ครับ
ผมว่านี่การเปลี่ยนแปลงที่ในรูปแบบใหม่
อืม
ซึ่งเกิดขึ้น ในขณะที่ท่านมาดำรงตำแหน่ง
ครับ
ถ้าท่านไม่ทำช่วงแรกเนี่ย
อ๋อฮะ
ต่อไปท่านจะทำยากมาก จะเกิดกระแสต่อต้านแต่เมื่อมาแล้วพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ ครับ
ผมว่าทำเถอะตัวของกลุ่มของนักรบด่านเถื่อนเองของพวกเราเนี่ยพร้อมจะเป็นกำลังใจแล้วพร้อมจะเป็นมดงานพร้อมจะเป็นหูเป็นตาสอดส่องในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
ด้วยจิตอาสาอีกด้วยนะครับ
ครับครับผมฟังดูแล้วเนี่ยในส่วนของการทำงานของตัวอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนเองเนี่ยก็ทุ่มเทนะฮะไม่มีค่าตัวไม่มีเป็นเรื่องจิตอาสาทั้งสิ้นแล้วก็มีลูกเพจลูกทีมอะไรเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ฝากถึงลูกเพจของทางนักรบด่านเถื่อนด้วยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูตอนนี้ได้ครับอาจารย์บอกว่าในห้องส่งของเราเนี่ยมันเนื่องจากว่ามีระบบเทคโนโลยีเยอะ
ครับ
ก็เลยทำให้สัญญาณการถ่ายทอดสดนั้นอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่คุณสามารถเข้าไปใน
ครับ
Google นะครับแล้วก็เขียนคำว่าดูทีวีออนไลน์นะ NBT ก็สามารถช่วยแชร์ให้อาจารย์ได้ด้วยในตอนนี้นะไปถึงลูกเพจที่ดูอยู่ในตอนนี้วันนี้พอจะบอกได้ไหมลูกเพจของอาจารย์เนี่ยเป็น10
ครับ
ล้านคนนะฮะที่ดูเรา
ครับ
นะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ลูกเพจแนวร่วมแนวคิดต่างๆมันมาได้ยังไงเยอะแยะขนาดนี้
มันเกิดจากความกดดันเกิดจากการถูกกระทำ
ครับ ครับ
วันนี้ผมมาอย่างวันนี้มาต้องมาขอบคุณทางท่านผบ.ตร. ท่านพลตำรวจเอก
สุวัสดิ์
สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นอย่างสูงที่ท่าน
ครับ อืม
ได้กรุณา มันเป็นสิ่งที่ลำบากมากนะในช่วงเปลี่ยนผ่าน
อืม
มันช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยถ้าเกิดกระทำได้สำเร็จมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีในส่วนที่ดีอยู่แล้วก็ทำไป
ครับ อืม
ในส่วนที่ไม่ดี
ครับ
มีสิ่งใดบ้างที่ท่านต้องการข้อมูลส่วนใดเราพร้อมที่จะเป็นมดงาน
ครับ
นำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ หลายคนตั้งคำถามอาจารย์นะว่าเวลาทะเลาะกันตรงริมถนนตรงด่านนะมันเหมือนกับอีกคนหนึ่งถือกฎหมายฉบับหนึ่งอีกคนถือกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งมันไม่ตรงครับอีกฝั่งหนึ่งก็มั่นใจในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติอีกฝั่งหนึ่งก็มั่นใจว่าสิทธิพึงมีพึงได้อาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมมองว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ถือกฎหมายมันฉบับเดียวนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่ามีอคติ
อ๋อฮะ
เมื่อตำรวจมีอคติต่อประชาชนสิ่งที่พบเห็นจึงเกิดขึ้นจึงเห็นภาพต่างๆภาพที่ตำรวจเนี่ยนอกจากฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเช่นการใช้วาจาที่ดูถูกเหยียดหยาม
ครับ อืม
กระทำทุกอย่างเพื่อ
ดูหมิ่นดูแคลนนะฮะ
คือเขามองว่าประชาชนผิดแล้วอะผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะจึงเป็นที่มาของการต่อสู้จึงเป็นที่มาของการที่จะต้องบันทึกภาพบันทึกคลิปเพื่อจะให้มีหลักฐานป้องกันตัวเองไม่มีอะไรเลยแต่ตำรวจรับไม่ได้จะเป็นยาตายสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เจอกล้องเนี่ยตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะตาย
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ออกมาดิ้นออกมา
<laughs> ฮะฮะ
นั่นแหละคือภาพที่สิ่งที่พวกเราต้องการเห็นณวันนี้คือต้องการมาช่วยเหลืองานของท่านผบ.ตร.
ครับ ครับ
แรงเสียดทานที่มีต่อ ผู้ใต้บังคับบัญชานี่ค่อนข้างจะสูงมากเนื่องจากว่าสิ่งที่ท่านสั่งเนี่ย
ครับ อืม
ให้หยุดให้ยกเลิกชั่วคราวนะ
ครับ
มันเป็นเส้นเลือดใหญ่
อ๋อฮะ
มันเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่เอามาเลี้ยงครอบครัวของตำรวจเหล่านั้น
ครับ ครับ
ถ้าท่านก้าวข้ามตรงนี้
ครับ
สิ่งดีๆอย่าลืมว่าสิ่งดีๆที่จะมีกลับมาเนี่ยเรามองไม่ออกหรอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆอาจจะมีรายได้มากกว่านี้ก็ได้นะ
อืม ครับ นะก็เป็นได้
ครับ
นะฮะเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกำลังเข้มข้นเลยนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฝากถึงลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับสำหรับลูกเพจของนักรบด่านเถื่อนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาว่ากันต่อครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เข้มขึ้นอาจารย์
ครับ
3 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด -19 1. ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน พร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตน ตรวจสอบรายชื่อ วัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่ หากอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา
ขับมาได้10 นาที
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
2. ยื่นหลักฐานแสดงตน ถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นฉบับบัตร ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง 3.
เขา
การ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
ใช้งานไปขนาด
บันทึกเทปเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง
ครับอาจารย์
สำหรับผู้ที่มี
แล้ว
เพราะว่า
อุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศา
มันซ่อมมารอบนึงแล้ว
เราได้เห็น
ก็
ตัวเนี้
เบื้องหลังการ
กกต.
ยตัว
จะที่
ทำงาน
จะซ่อม
ลงคะแนนเสร็จ
อ๋อฮะ
ซึ่งปกติเนี่ย
ไม่ลง มอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่นั่งรับรองกรรมการประจำหน่วย
ตรงนี้คนต้องดูเยอะเป็นล้านแน่เดี๋ยวผมจะเอา น้องๆเขาเอาไปลงในเพจ
อ๋อขอบคุณอาจารย์
จะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้
ครับไม่เป็นไรครับ
เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนน
ขั้วข้างในมันซ่อม
ช่วยกันอาจารย์นะ
และหย่อนบัตร
มารอบแล้วแต่
มี
เลือกตั้ง
มันซ่อม
ประเด็นร้อนๆอาจารย์เชิญเลยนะครับ
ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง ล้างมือ
ความยินดีอยู่แล้ว
ประเด็นร้อนๆคือเมื่อคำสั่งของผบ.
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วย
ตร.
ก็อาจจะต้องทำใจอ่ะเขาใช้อะไร
มาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.
ที่ออกมาแล้วคำสั่งของผบ.ตร.แต่ปรากฏว่ายังมี คนท้าทาย
วิทยาศาสตร์และเกษตร
ยังตั้งอยู่
ยังตั้งอยู่
อ๋อ
วันนี้ก็จึงเป็นที่มาของการจะยื่นหนังสือ
เกษตร
แล้วถามว่ามีจริงไหม
อ่ะ อ่ะใช่
มีจริงไหมที่ ตั้งด่านแล้วรีดเงินน่ะมีไหมมี
ใช่ไงก็ผมก็บอกอยู่ว่าเขาซ่อมไปแล้วรอบนึง อ่า มันมีตัวใหม่ปะล่ะ ใช่ใช่ ไม่หรอกแต่ก็อย่างว่า
และ 086 117 6179 หรือติดตามเรื่องราวได้ทาง Facebook เชียงใหม่ทอล์ก
สินค้าหัตถกรรมฝีมือคนไทย สินค้างานฝีมือ ความเป็นล้านนาที่ทรงคุณค่าแห่งการอนุรักษ์ และส่งเสริมให้อยู่คู่คนไทยตราบนิรันดร์วิถีคิด วิถีไทย งานศิลปะประณีตบรรจงต่างๆ สนใจติดต่อ น้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 086 205 6869 Facebook น้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่
สถาบันอบรม รัชตะอาคาเดมี
สัญญาณ
พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ
มันทึบไงครับ
นักจัดรายการมืออาชีพ
มันพอมันทึบเสร็จแล้วมันจะมีอยู่ระยะหนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะหายไปมันจะทำให้การ ถ่ายทอดมันสะดุด
085 120
แต่ตอนแรกมันมีอยู่
30 วิค่ะ
3087
เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเรา รัชตะ
20 ล้าน
สมรชินกร
ถึง
ขอฝากทุกท่าน
พร้อมค่ะ
กดไลค์กด Subscribe ติดตาม
รวมๆสัก30 ล้านเป็นไปได้
กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ ขอบคุณนะครับ
พร้อมนะคะ
News and Talk ครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับทางสถานี NBT ครับ <coughs> วันนี้เรายังอยู่เรื่องของทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับโดยท่านประธานเครือข่ายนักรบด่านเถื่อน และก็พี่น้องชาวเพจนักรบด่านเถื่อนด้วยนะเห็นบอกว่ามีลูกเพจกว่า 30 ล้านเป็นไปได้นะอาจารย์
เป็นไปได้
นะครับเรามาว่ากันต่อครับท่านอาจารย์เกรียงไกรครับ วันนี้เห็นบอกว่าหลังจากที่หลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะท่านผบตรนะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านได้กรุณาเล็งเห็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งด่านก็มีการประกาศออกมานะแต่วันนี้เนี่ยเห็นตัวท่านอาจารย์เองเนี่ยเดินทางมายื่นเห็นบอกว่ามีบางคนหลังจากที่
ครับ
<coughs> ท่านผบตรประกาศไปแล้วเนี่ยยังมีบางคนตั้งด่านอีกเนี่ยอาจารย์มีกรณีนี้อย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆต้องขอบคุณทางท่านผบตร
ครับ
นะที่กล้าทำสิ่งที่ใหม่
อืม
คือ New Normal คือต้องการที่กล้าที่จะมาเปลี่ยนแปลง
ครับ
สุ่มเสี่ยงมากนะครับ เพราะว่ากระแสเสียดทานเนี่ยไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ คือเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านแต่กระแสที่มันเสียดทานเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการไปตัดท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย
ครับ อืมอืม
โดยเฉพาะยกเลิกการตั้งด่าน
ครับ
ตอนแรกก็ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
อืม
ก็ได้เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามันจะไปตั้งทำไม ตั้งแล้วรายได้มันน้อย ปรับที200เมื่อไหร่จะรวยอ่ะ
อ๋อ
หนี้สินเยอะแยะ
ครับ
ตั้งด่านตรวจสารเสพติดเลย
ครับ
อันนี้ได้เป็นเนื้อเนื้อ
อันนี้เป็นแนวทางนะอาจารย์
ไม่ใช่ คือเขาคุยกันเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
แต่เสียงมันดังออกมา
เสียงมันดังออกมาบังเอิญผมหูดีได้ยิน
เรา
ก็ได้ยิน ต่อมาก็มี การตั้งด่าน กวดตั้งด่านตรวจสารเสพติด
ครับ อืม
ระบาดทั่วประเทศ เมื่อตั้งด่านระบาดทั่วประเทศเนี่ยมันก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมันจึงเป็นที่มาของการร้องเรียน
อืม
นะสร้างความ เจ็บปวดเจ็บช้ำระกำใจให้แก่ พ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ อืม
ถามว่าจริงไหมที่ไปยุ่งมันจริงๆมันก็มี
ครับ
บ้างแล้วก็ไม่มีบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ทางผบ.ตร.ต้องประสบพบเจอในแรงเสียดทานถามต่อว่า
ครับ
หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยผมมองอย่างนี้มองว่าผบ.ตร.คนเก่าเนี่ย
อืม
ท่านอายุราชการนาน แต่ทำอย่างไรบ้างคนเก่าเนี่ยคือประมาณ5
5-6 ปีนะ
ปี
ครับ
ถึงจะลงได้อย่างสง่างาม
อืม
ก็จึงต้องยืดหยุ่น แต่คนใหม่เนี่ยท่าน สุวัฒน์แจ้งยอดสุขของผมเนี่ย1 ปี
ครับ
เมื่อ1 ปีเนี่ยท่านต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันน่ะท่านจึงไม่ได้สนใจสิ่งท
อืมี่
ผ่านมา เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่สนใจสิ่งที่ผ่านมาสิ่งใดที่มันจะเป็นประโยชน์สุข กับประชาชน
ของประชาชนครับ
ท่านก็เลยต้องประกาศเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ใช่ว่าการยกเลิกด่านเนี่ยเป็นยกเลิกถาวรแต่เพียงแต่เป็นการยกเลิกชั่วคราวแล้วก็มาดูว่าสิ่งไหนที่ประชาชนร้องเรียนมันได้รับผลกระทบ
ครับ อืม
สิ่งไหนที่เป็นภาพลบต่อองค์กร
ครับ
ไม่ควรจะทำอันนั้นต้องคัดต้องเริ่มต้นใหม่นะไม่งั้นจะเละเทะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดคุณไม่ปฏิรูปตอนนี้จะมีคนมาปฏิรูปให้คุณเอง
อ๋อคือประชาชน
ใช่คือประชาชนหรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาปฏิรูปแล้วคุณจะหมดโอกาสที่จะได้ปฏิรูปตัวเอง
อ๋อครับ ครับ ครับ ปัญหาจริงๆนะฮะอาจารย์ครับ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งหลังจากที่ประกาศไปแล้วก็มีกลัวซะที่ไหนที่นี้
ครับเชิญฮะเชิญฮะ อ๋อฮะฮะ
คำว่ากลัวซะที่ไหนก็คือการตั้งด่านเมื่อคืนเนี้ยเมื่อวานเนี้ย
ครับ อาจารย์เจอเองนะฮะ
ที่สภ.ท่าตูม
อ๋อ
FC ส่งมา
อ๋อ
ถ่ายภาพนี่ติด GPS ด้วย
อือฮึ ครับ
มี GPS มีรหัส
อืม
มีวันที่มีเวลา
ชัดเจน
ชัดเจนคือสภ.ท่าตูม
อ๋อครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับ
และก็มีที่อุบลราชธานีด้วย
ครับพร้อมเพรียงกันอืม
เห็นไหมครับ จึงเป็นที่มาของวันนี้เราก็ต้องไปยื่นหนังสือแจ้งให้ท่านทราบ
ครับ
คือแสดงว่าไอ้พวกนี้มันไม่เคยกลัวใครเลย
ผมจำได้ว่าหลังจากที่ท่านรับตำแหน่งผบตรเนี่ยก็ไม่กี่วันมานี้เองนะฮะและท่านก็มีประกาศอาจจะหนังสือยังไม่ถึงว่าอาจารย์ยังไม่ถึงตาม
ครับ ถึงแล้วจริงๆหนังสือเนี่ยมันถึงแล้ว
ถึงหรือ <laughs> มาถึงแล้วนะฮะ
แต่เพียงแต่ว่าคือเขาไม่เชื่อไง
ครับ
เขาไม่เชื่อว่าจะมีการลงโทษจริงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีการร้องเรียนมีการไปยื่นหนังสือตามสถานที่ต่างๆสุดท้ายก็สอบมาก็ไม่ผิด
อืม ครับ ครับ ครับ
สามารถทำได้ใช้ บางครั้งเนี่ยบางสน.บางแห่งเนี่ยนะครับ
อืม
ตั้งเสร็จแล้วพอมีปัญหาก็ให้นายออกหนังสือย้อนหลังให้
ครับอืม
แต่กรณีเนี้ยมีการออกหนังสือชัดเจนเมื่อวันที่ 4 2 วันที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 4แต่วันที่5คุณตั้งแล้วอ่ะแสดงว่าคุณไม่เคยกลัวไม่เคยเกรงคุณทั้งฝ่าฝืนทั้งขัดคำสั่ง
ครับ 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 อ๋อ อืม ครับ
ตรงนี้มันต้องเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย
อืม
มีน้ำยาไหมหรือมีแต่ขนมจีน
ครับ
มีศักยภาพมากแค่ไหนหรือจะเหมือนคนก่อนๆ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ขนาดทรงผมเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าจากทิพย์เนี่ยเวลาจะบอกว่าคุณต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยทรงผมต้องสามขาวนะ
ครับ อืม
ยังไม่มีปัญญา บอกเลย
อืม
ต้องออกเป็นหนังสือ
ต้องออกเป็นหนังสือนะฮะ
ต้องออกทำเป็นคำสั่งขนาดทำเป็นคำสั่งมันยังไม่เชื่อ
ครับ ครับอาจารย์ฮะ
นับภาษาอะไร
มันมีอยู่นิดนึงนะหลังจากที่มีประกาศออกมาเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไข
ครับ
นิดนึงไหมว่ามันตามเหตุจำเป็นบางจุดยังคงจำเป็นอยู่หรือเปล่าอาจารย์มันอาจจะเลี่ยงบาลีอย่างนั้นนิดๆไหมอาจารย์
ไม่ได้คำสั่งเนี่ยแม้แต่ว่าจุดตรวจจุดสกัดเนี่ย
ครับ
คำว่าจุดสกัดเนี่ยมันสามารถตั้งได้ เหตุที่ฉุกเฉินเฉพาะหน้าแต่
อืม
เสร็จสิ้นเช่น ไปเจอโจรได้รับแจ้งว่ามีโจร ลักวิ่งชิงปล้น
ครับ
อย่างนี้เราก็สามารถตั้งได้อยู่แล้ว
ครับ
ด่านความมั่นคงกอรมนด่านที่ได้ รับจาก
ครับ
การอนุมัติของคณะรัฐมนตรีอย่างนี้
ครับ
สามารถตั้งได้แต่
ครับ
เพียงแต่ว่า
ครับ
การตั้งด่านที่กวดขันวินัยจราจรจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
นะท่านให้ยกเลิกไปก่อนเนื่องจากว่ามีคำร้องเรียน
ครับเห็นมีเอกสารนี่คืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
เนี่ยอย่างคำสั่ง อันนี้เป็นคำสั่งของผบ.ตร.
อ๋อชัดเจนนะอาจารย์
ที่ 0007.22/2981 ลงวันที่
อืม ครับ
4 ตุลาคมเนี่ยชัดเจนว่าทั่วประเทศ
ครับ
คุณจะบอกว่าคุณไม่นับไม่ได้
หมายความว่าหลังจากนี้ไปทุกสนก็จะเห็นเอกสารแล้ว
มันเห็นตั้งแต่วันนั้น
เห็นตั้งแต่วันนั้น
แต่ตอนนี้
ครับ
มันอยากลองของ
ครับ
ผมเลยใช้คำว่ากลัวซะที่ไหน
วันนี้ทราบมาว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยได้มีการไปยื่นหนังสือกับท่านผบตรนะครับใน
ครับ ใช่ครับ
หลักใหญ่ใจความที่ยื่นนี่คืออะไรฮะอาจารย์
หลักใหญ่ใจความที่ยื่นก็คือให้ขอให้ตั้งกรรมการตรวจสอบ
อืม
ข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
ครับ ครับ
กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ฝ่าฝืนคำสั่งเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้มันก็จะตั้งทั้งหมดเลยนะทั่วประเทศเลยนะเพราะว่า
อ๋อครับ
คุณไม่มีน้ำยา
อืมอืมอืม
สั่งไปแล้วคุณยัง ถ้าที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ฝ่าฝืนได้
ครับ
ที่อื่นๆก็ฝ่าฝืนได้
อาจารย์ฮะตรงๆเลยฮะเราเวลาเราแลดูแป๊บเดียวนะหมดแล้วนะฮะอาจารย์พูดถึงฝากถึงท่านผบตรท่านใหม่นะเรื่องของความเข้มข้นในเรื่องของการบังคับใช้หรือแม้กระทั่งระเบียบปฏิบัติต่างๆแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยครับ
ครับ จริงๆจริงๆเป็นห่วงท่าน หลังจากที่ท่านประกาศออกมา อย่างอื่นผมไม่เป็นห่วงเป็นห่วงว่าพอยกเลิกการตั้งด่านเนี่ย คือมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงมันเป็น
อืมอืม
เส้นทางการเงินที่ รายได้มหาศาลมากแต่ละเดือนเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
ทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะเรื่องต่อไปคนอื่นมาก็ทำไม่สำเร็จเป็นกำลังใจให้ท่าน
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ในการที่จะทำเรื่องนี้
ครับ
ให้ผ่านระยะห้วงเวลาเปลี่ยนผ่านตรงนี้
ครับ
นะมัน ริ้วล้อที่อยู่ข้างๆนะผมอยากได้สิ่งใหม่ๆอยาก
อืม ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
ในสิ่งที่ถูกต้องไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ครับ
สิ่งไหนที่มันดีประชาชนเนี่ยอยากรักตำรวจอยู่แล้ว
ครับ
อย่างไหนที่มันดีคุณทำไปเถอะภาพที่มันบวก
ครับ
กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทุกคนอยากเห็น
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ผ่านมามันกลับเป็นตรงกันข้าม
ครับ
ไม่มีใครทำลายสถาบันหรือทำลายองค์กรของพวกท่านได้โดยเฉพาะภาพลักษณ์
อืม ครับ
ตัวของพวกท่านคนในองค์กรเองนั่นแหละ
ครับ
ตำรวจโจรเคยได้ยินไหม
ครับ
นะทุกวันนี้ประชาชนเนี่ย ไม่ได้กลัวโจรนะแต่กลัวตำรวจโจรตำรวจโจรเนี่ยมีทั้งปืน
ครับ อืม นะฮะ
มีทั้งอาวุธมีทั้ง
ครับ
อำนาจ
ครับ
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับอาจารย์นะเรื่องนี้น่าสนใจนะอาจารย์เวลาเราหมดนะครับแป๊บเดียวนะฮะนะฮะก็วันนี้ต้อง
ครับ ครับ อ้าว บันทึกเทปไม่ได้เหรอครับ
ครับครับก็ขอบคุณนะวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานเครือข่ายนักรบด่านเถื่อนครับท่านอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนฮะขอบคุณมากอาจารย์ครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
นะฮะ เวลาเราหมดเวลาจริงๆครับขออภัยครับเดี๋ยวมีโอกาสมาคุยต่อนะฮะเราจากลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วอาจารย์
ทำไมหมดเร็วอ่ะ
ขอบคุณอาจารย์
เราไม่บันทึกเทปเอาที่มันไม่ได้เหรอต่ออ่ะ
หมดเวลาจริงอาจารย์หมดเวลา
อ๋อครับ เสียดาย
หมดเวลาใช่ไหมครับ
ครับผมครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บภาพนิ่งนะอาจารย์
ครับ
หนักไปไหน มันต้องหมดเท่าไหร่นะครับ50ใช่ไหมอ๋อ
เสียดาย
หมดแล้วเมื่อกี้เราคุยกันประมาณสัก
จริงๆเป็นวันหลัง เราน่าจะเป็นเทปนะผมยังไม่มันเลยผมกำ
ประมาณครึ่งชั่วโมง ผมกำลังออเดอร์ใช่ไหม
ลังเข้าเส้นเลือดเลยเนี่ย
ผมก็อยากจะต่อผมกำลังปี๊ดเหมือนกันนะอาจารย์
อาจารย์ครับ ครับ
ผมก็กำลังสนุกเลยนะ
หนึ่งครับภาพแรกนะครับหนึ่งสองสาม ภาพที่สองครับหนึ่งสองสาม มือถือครับมือถือ
ครับครับเชิญท่านอาจารย์
ขออนุญาตมือถือครับพี่มือถือภาพหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวได้อยู่ได้
เร็วๆฮะข้างหลังเข้ามาฮะ
เอาพี่ไปเลยผมจะเปิดให้ไปดู ขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์